สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็พาเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานค่ะ บัวลอยเผือกแกงบวชนะคะ หอมหวานมันอร่อย จะทำกินก็ได้จะทำขายก็รวยจ้า เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะค่ะต่อไปก็มาดูในส่วนผสม ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปูนใส เผือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใบเตย มีเกลือ มีกะทินะคะ วันนี้ใช้เป็นกะทิขวดนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปอกตรงเปลือกของเผือกนะคะเผือกนี่เรานำไปล้างนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาปอกนะคะ ถ้าเราปอกเปลือกก็นำไปล้างก็จะทำให้คันมือนะคะ วิธีการทำให้เผือกไม่คันมือนะคะ เราก็ต้องนำเผือกไปล้างก่อนนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็มาปอกค่ะ ค่ะ ปอกเผือกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะประมาณนี้เลย ค่ะคุณแม่ก็หั่นเผือกเสร็จแล้วนะคะ ส่วนนี้คุณแม่ก็จะนำไปแช่ในน้ำปูนค่ะ ส่วนนี้นะคะคุณแม่ก็จะนำไปนึ่งนะคะ นึ่งเพื่อที่จะมาทำตัวบัวลอยค่ะ แช่ในน้ำปูน สามสิบ นาทีนะคะ เวลาเราตักนะคะ สมมติว่าเราแช่ครบ สามสิบ นาทีเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราตักเราก็หากระชอนมาตักนะคะ จะได้ไม่คันมือนะคะ เพราะว่าเผือกโดนน้ำนะคะ ก็จะทำให้คันค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตักเผือกแล้วก็ใช้กระชอนตักเอานะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแช่ สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็นำเผือกไปนึ่งจนสุกเรียบร้อยนะคะ คุณแม่ก็จะนำมาบดนะคะ บดให้ละเอียดค่ะ เพื่อที่จะไปทำตัวบัวลอยนะคะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำตัวบัวลอยนะคะ คุณแม่ก็จะใส่แป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ เพื่อไม่ให้ตัวบัวลอยของเราเหนียวจนเกินไปนะคะ ต่อไปก็จะใส่เผือกบดลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้แป้งกับตัวเผือกนะคะ เข้ากันต่อไปค่ะ คุณแม่ก็จะทยอยนะคะ ทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ นวดไปด้วยแล้วก็ทยอยใส่น้ำไปด้วยค่ะ สำหรับการทำแป้งบัวลอยนะคะ ถ้าแป้งเหลวไปนะคะ เราก็สามารถเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปได้ หรือว่าถ้าแป้งแห้งจนเกินไป เราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ ก็จะแป้งเขาก็จะมีความชื้นไม่ ไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาเตรียมปั้นบัวลอยกันนะคะ คุณแม่ก็จะเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ มาโรยนะคะ เพื่อไม่ให้บัวลอยของเราติดถาดหรือติดกันนะคะค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมปั้นบัวลอยกันค่ะ เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่าเวลาเรานำไปต้มเดี๋ยวบัวลอยเขาจะพองตัวขึ้นมาเป็นลูกใหญ่ๆเองค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขอตัวปั้นไปเรื่อยๆให้เสร็จนะคะค่ะ คุณแม่ก็ปั้นบัวลอยเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก่อนนำไปต้มนะคะ คุณแม่ก็จะร่อนแป้งออกนะคะ ร่อนแป้งนวลออกก่อนนะคะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการต้มบัวลอยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดคุณแม่ก็จะใส่บัวลอยลงไปนะคะ ก่อนนำมาต้มคุณแม่ก็จะร่อนแป้งนวลออกนะคะ พอต้มมาได้สักพักนะคะ บัวลอยของเราก็จะเริ่มลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าบัวลอยของเราลอยขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ แต่คุณแม่ก็ยังจะไม่ตักขึ้นมาค่ะ คุณแม่ก็จะปล่อยให้เขาลอยอย่างนี้นะคะ ประมาณสามนาทีนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าบัวลอยของเราสุกทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกค่ะค่ะ พอบัวลอยของคุณแม่สุกได้ที่นะคะ คุณแม่ก็จะตักออกนะคะ ตักออกไปพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ ก็เป็นน้ำเย็นอุณหภูมิห้องปกติค่ะ เพื่อไม่ให้บัวลอยของเราติดกันนะคะ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำแกงบวชกันค่ะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็แช่เผือกครบเวลาแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะนำไปล้างให้สะอาด เวลาตักนะคะ คุณแม่ก็จะใช้กระชอนตักเอานะคะ จะได้ไม่คันมือค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำแกงบวชกันค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกคุณแม่ก็จะตั้งหม้อนะคะ ใส่เผือกลงไป ก็จะตามด้วยน้ำเปล่านะคะ คุณแม่ก็จะใส่น้ำพอให้ท่วมเผือกพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ จากนี้นะคะ คุณแม่ก็จะต้มต่อนะคะ เพื่อให้เผือกของเราสุกค่ะ ค่ะ พอต้มมาได้สักพักน้ำเริ่มเดือดนะคะ เขาก็จะมีฟองนะคะ ฟองก็คือยางนะคะ ยางของเผือก เราก็จะช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็ต้มมาเรื่อยๆนะคะ วิธีเช็คว่าเผือกนะสุกหรือยัง แล้วก็ใช้ทัพพีนะคะ จิ้มลงไป ถ้าเผือกขาดก็แสดงว่าสุกนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบเตยน้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือ ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นก็รอ รอให้กะทิเดือดอีกรอบนะคะ ค่ะ พอกะทิของเราเริ่มเดือดนะคะ คุณแม่ก็จะตักนะคะ ตัวบัวลอยลงไปค่ะ ค่ะ พอคุณแม่ใส่ตัวบัวลอยลงไปทั้งหมดแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะต้มต่อนะคะ ประมาณ สาม นาทีค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันนะคะ ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับบัวลอยเผือกแกงบวชนะคะ หอมหวานมันอร่อยค่ะ จะทำกินก็ได้ จะทำขายก็รวยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ